กะเพราไก่นะคะ นี่ใบกะเพราค่ะ ใบกะเพราหรือว่าแมงลักก็ไม่แน่ใจ ซื้อมาราคาสองเหรียญนะคะ มีหกต้น ค่อนข้างจะแพง เราจะเล็ดกิ่งมันออกก่อนนะคะ เล็ดเอาไว้ออกก่อน นี่ค่ะ เราจะเอาแต่ใบ เราจะใส่พริกลงไปนะคะ ตามด้วยกระเทียมค่ะ ใช้น้ำตาลนะคะ เกลือนิดนึงค่ะ ตามด้วยพริกแห้งอีกอีกนิดนึงนะคะ พริกป่น จากนั้นเราก็จะตำค่ะ น้ำพริกอันนี้ เนื้อไก่นะคะ สับละเอียด ไว้แมงลัก เราจะปรุงด้วยน้ำมันหอยนะคะ แล้วก็มีน้ำปลาค่ะ แล้วก็พริกไทยนะคะ ลงไปนิดนึงนะคะ พริกแกงของเราค่ะ ใส่ลงไป ตามด้วยอกไก่ค่ะ เราจะใส่น้ำเปล่านิดนึงนะคะ น้ำปลาค่ะ ใส่น้ำปลานิดนึงนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วค่ะ อืมอร่อยมากเลยค่ะ ตามด้วยผักนะคะ ใบโหระพาใบกะเพรานั่นเอง เสร็จแล้วค่ะ อร่อยมากเลยค่ะกลิ่นหอมหอม เสร็จแล้วค่ะกะเพราไก่ของเรา ถ้าใครที่ชอบมีสีเข้มหน่อยก็สามารถใส่ซีอิ๊วเพิ่มนะคะซีอิ๊วดำใส่นิดนึง เพื่อให้มันได้สีสันแต่วันนี้เราไม่ได้ใส่ซีอิ๊วนะคะ